มีอีกงานหนึ่งนะคะ อาสาสละชนะน้ำท่วมงานนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อหารายได้เลยนะ <laughs> หารายได้ไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยนี่แหละค่ะ แล้วก็มีหลายคนเลยนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันมีป้องณวัฒน์มีบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์มีพี่ตุ้ยธีรภัทร์ด้วย
ธารน้ำใจคนไทยยังคงหลั่งไหลไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ล่าสุดกองทัพคนบันเทิงจิตอาสา ก็พร้อมใจกันมาร่วมแบ่งปันน้ำใจ และช่วยหารายได้เพื่อส่งต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยในงาน อาสาสละชนะน้ำท่วม โดยงานนี้หนุ่มตุ้ยธีรภัทร์บอสใหญ่คลื่นซีดเอ็มคอร์ดก็มาสวมวิญญาณพ่อค้าช่วยขายเสื้ออีกแรง พร้อมเผยเตรียมกลับมาจัดคอนเสิร์ตซีดโชว์อีกครั้ง หลังเดือนที่แล้วต้องหยุดพักไปเพราะสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
ก็อย่างกิจกรรมซีดโชว์ของเดือนตุลาก็มีการงดไปนะครับ แล้วก็ของเดือนนี้เองเนี่ยก็มีการปรับสถานที่นะครับ ในปลายเดือนนี้คือวันที่ 26 นี้เนี่ยเราก็จะไปจัดกิจกรรมซีดโชว์นะครับ คือต้องบอกว่าเพื่อผู้ประสบอุทกภัยด้วยแหละนะครับ ที่พัทยานะครับ ก็เดี๋ยว จะต้องไปดู location แล้วก็ confirm กันอีกที
ด้านหนุ่มบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์ก็โดนผลกระทบอย่างหนักจากภัยธรรมชาติครั้งนี้เช่นกัน เพราะโชว์รูมรถจมอยู่ใต้บาดาลหลายที่ แต่ก็ยังมาร่วมร้องเพลงช่วยเหลือผู้ประสบภัยคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ
บริษัทจมไป 4-5 ที่นะครับก็หนักหนาสาหัสพอสมควร แต่ก็ผมคิดว่าเรากลับมาทำอะไรกันใหม่ได้ครับ ก็อยู่ที่ใจครับรักษาใจตัวเองให้ดีก่อน แล้วก็ทรัพย์สินของเราอะไรต่างๆ เราค่อยๆกลับมา น่าจะดีเหมือนเดิมครับ
เสียหายไปกี่ล้านครับพี่
ก็ยังไม่ได้ประเมินค่านะฮะแต่ก็เรื่องรถใหม่ของเราเราย้ายรถไปหมดแล้ว ก็โชคดีที่เรารู้เรื่องก่อน แล้วก็ plan ไว้ก่อนว่าเราควรจะทำยังไง
เช่นเดียวกับหนุ่มสิงห์วง Squid Animal ที่เป็นผู้ประสบภัยโดยตรง เพราะบ้านพักย่านดอนเมืองน้ำเข้าท่วมถึงระดับคอแล้ว แต่ก็ไม่พลาดมาร่วมถือกล่องรับบริจาคด้วยเช่นกัน ขณะที่พระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ที่นอกจากจะเอาหน้าหล่อๆมาเรียกเงินลงกล่องรับบริจาคแล้ว ก็ยังถือโอกาสอัปเดตความสัมพันธ์กับสาวแก้ววงเฟย์ฟางแก้วด้วยว่า ตอนนี้สนิทกันมากขึ้น หลังได้มีโอกาสลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยกันค่ะ
คือ ผมไปกับผู้กำกับละครที่สนิทกันแล้วมีใครว่างๆก็มาช่วยกัน ก็เลยบอกน้องว่าเนี่ยวันนี้พี่จะไปที่นี่ถ้าว่างก็มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
สนิทมากขึ้นไหมคะ แบบทำงานบุญร่วมกัน
ก็เรื่อยๆครับพอเราคุยกันมากขึ้นก็สนิทกันมากขึ้นละมั้ง
ส่วนเรื่องภาพหลุดกับสาวอื่น หนุ่มป้องยืนยันว่าเป็นภาพเก่าที่นานมากแล้ว โดยมั่นใจว่าสาวแก้วจะไม่หวั่นไหวกับข่าวที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
จะว่าไปแล้วเหล่าศิลปินดารานี่เขาก็ไม่ใช่แค่ว่าสวยๆหล่อๆเนาะพอถึงเวลาที่แบบเกิดวิกฤตขึ้นมาเขาก็มีน้ำอกน้ำใจดูแล้วก็น่าชื่นใจเหมือนกัน